สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับส้มในช่อง Let's Play นะคะ อย่าลืม กด play แล้วรับชมข่าวสารดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ที่ส้มนำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ตอนแรกเลยนะคะ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ DLT eLearning ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์นะคะ เราจะต้องเข้ามาทำผ่านเว็บไซต์นี้ค่ะ
ตอนนี้ขนส่งเขาปรับปรุงระบบใหม่ เหมือนที่ส้มเคยทำคลิปรีวิวก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับ DLT eLearning รูปแบบใหม่ไปตามดูได้นะคะ รายละเอียดตรงนั้นส้มกล่าวไว้แล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะไม่พูดถึงเนาะ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าเราวิดีโอค้างอบรม ไม่ได้นะคะ หรือว่า มีปัญหาดูวิดีโอไม่ได้เนี่ย เพราะเกิดจากตรงนี้ค่ะ คือซึ่งพอเรากดเข้าไปสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ เวลาที่เราเข้าหน้าเว็บไซต์ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสีม่วงเข้มหรือระบบเก่าเนาะ ตรงนี้จะทำให้เราคลิปเด้งบ่อยๆ วิดีโอเด้งบ่อยๆ ตอนอบรมอะค่ะ ซึ่งเราจะ เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องดูคลิปไม่ได้ คราวนี้ให้เรา back ย้อนกลับไปเลยค่ะ นะไม่ต้องสนใจหน้าสีม่วงเข้มนั้นแล้วเนาะ คนไหนที่มีปัญหาดูวิดีโอไม่ได้ดูคลิปไม่ได้นะคะ ให้มากดตรงนี้เลยค่ะ สีม่วงค่ะ ลงทะเบียนกดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเคยลงทะเบียนก่อนวันที่ 9 เมษายนนะคะ เราก็สามารถกดเข้ามาได้ค่ะ แต่เราไม่ต้องกดลงทะเบียนใหม่แล้วนะคะ ให้เรากดสีเหลืองเข้าสู่ระบบเลยค่ะ กดเลยค่ะ คราวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น DLT eLearning ที่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ ให้เราใส่ เลขบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเราค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ เข้าไปเลย เอาละค่ะ พอเราถึงหน้านี้นะคะ เราก็สามารถมาดูคลิปในนี้ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการจะ อบรม e-learning นะคะ ของขนส่งไม่ว่าจะเป็นต่ออายุนะใบขับขี่นะคะ ที่แบบอาจจะขาดต่อเกิน 1 ปีก็ต้องอบรมออนไลน์นะคะ หรือคนไหนที่จะต่ออายุปกติแล้วนะคะ 5 ปีเป็น 5 ปีมาต่อก็อบรม e-learning 1 ชั่วโมงนะคะ คนไหนที่ ใบขับขี่นะคะ 5 ปีเป็น 5 ปี แต่ว่าเขาเรียกอายุขาดไปละขาดเกิน 1 ปีเนี่ยก็ต้องมาอบรม e-learning เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น 2 ชั่วโมง คราวนี้คือเราก็ต้องเลือกหลักสูตรนะคะ ให้ตรงกับ การที่เราจะเข้าไปรับบริการของขนส่งนั่นเอง คราวนี้เราจะเลือกหลักสูตรยังไงก็กดตรงนี้ค่ะ ที่กดคำว่าสมัครหลักสูตรใหม่ ตรงนี้อ่ะพอเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเราจะสมัครหลักสูตรอะไร แล้วแต่ว่าเราอะคะใบขับขี่เราเป็นชนิดไหนเป็นประเภทไหนนั่นเอง ส่วนอันนี้ค่ะที่ส้มอบรมไปแล้วค่ะก็คือ ใบอนุญาตขับรถนะคะ ส่วนบุคคลค่ะ ที่จะต่ออายุปกติเนี่ยค่ะ ที่จาก 5 ปีเป็น 5 ปีต้องอบรม 1 ชั่วโมง นี่คือส้มอบรมไปแล้ว ก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าจะเขียนว่าดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว 4/4 สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่สามารถดูวิดีโอนะคะ ดูคลิปการอบรมออนไลน์นะคะ ของขนส่งได้ในระบบเก่าให้มาตรงนี้เลยค่ะ แล้วมากดยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าส้มกดเข้าไป ตรงนี้ค่ะ เขาจะขึ้นคลิปวิดีโอ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เขาจะขึ้นคลิปวิดีโอค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแต่ละส่วน เราสามารถกดดูวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาค่ะสำหรับคนไหนที่ ดูคลิปวิดีโอนะคะ จากระบบเก่านะคะ ที่เป็นหน้าสีม่วงเข้มนะ DLT eLearning ระบบเก่าอะดูไม่ได้คลิปเด้งคลิปมีปัญหา เพื่อนๆสามารถมาดูคลิปวิดีโอตรงนี้ได้เลย เป็นหลักสูตรรายวิชาเดียวกัน เราก็เลือกนะคะ ประเภทที่ตรงกับของเรา แล้วก็ไล่ดูคลิปเลยค่ะ
เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็จะแก้ปัญหานะคะวิดีโอที่ดูไม่ได้ค่ะ เพราะเราเปลี่ยนมาดูวิดีโอในระบบใหม่แทนค่ะส้มหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตาม Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ